น้องเป่าเปาใส่ชุดไทยสวยละมุนมากค่ะ รำงานในโรงเรียนเป็นโมเมนต์ความน่ารักที่ชวนให้ยิ้มแก้มปริได้ดีจริงๆสำหรับงานอีเวนต์งานโรงเรียนที่จัดขึ้นเพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม ในช่วงเทศกาลลอยกระทงประจำปี 2566 โดยให้น้องๆหนูๆแต่งชุดไทยออกมาร่วมทำกิจกรรมพร้อมกับผู้ปกครอง และเพื่อนๆท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสนุกสนาน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือรวมไปถึงครอบครัวของสองนักแสดงซุปตาร์ บี้ทัศภาคและกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ เพราะในปีนี้ลูกสาวของทั้งคู่อย่างน้องเป่าเปาและน้องเป่าเป้ก็ได้มีโอกาสร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงไร่รำประกอบบทเพลง ซึ่งทั้งสองสาวก็ทำผลงานออกมาได้สวยงามน่ารักและน่าเอ็นดูแบบสุดๆค่ะ จนคุณแม่คนสวยถึงกับต้องเขียนแคปชั่นบอกเล่าความภูมิใจ หลังได้เห็นมุมนี้ของลูกสาวผ่านแคปชั่นใต้ภาพบนอินสตาแกรมคนพี่รำแล้วยิ้มหวานอ่อนช้อยงงเลยใครเอ่ย คนน้องก็รำแบบร่าเริงมากรำไปขำไปเอ็นดูค่ะ ขณะเดียวกันนั้นทางด้านแฟนคลับคนรักเด็กรวมไปถึงบรรดาเพื่อนพ้องซุปตาร์ของบี้และกุ๊บกิ๊บเข้ามาฝากคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักเอ็นดูหลานสาวกันอย่างคึกคักค่ะ